PPAINT FORD นะครับ วันนี้พาดูคันนี้เลยจะเป็น XLS นะครับ ตัวเริ่มต้น 4 ประตูของ Ford เลย ราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 799,000 บาทเลยนะ คันนี้แต่งมารอบคันหล่อๆแบบนี้เลยพร้อมยก 2 นิ้ว เดี๋ยววันนี้พาดูว่าแต่งอะไรบ้าง ตัวรถนะครับเป็นสีเทาดำมีให้เลือกอยู่ 3 สี ก็คือสีดำสีขาว แล้วก็สีเทาดำนี้เลย สีบรอนซ์เงินก็ รถค่อนข้างน้อยนะครับ ก็ลองทักเข้ามาเดี๋ยวดูไว้ให้นะครับ นี่เลยใส่มาเป็นบอดี้ชุด Raptor นะใส่กระจังหน้า FORD แบบนี้เลยพร้อมไฟสิวเนี่ยสีส้ม ไฟสิวเลือกได้นะครับจะเอาสีส้มหรือว่าสีขาวก็ได้ แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า Ranger ด้านหน้านี้ด้วย มาพร้อมไฟหน้า LED นะสำหรับตัว Ranger XLS แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ สามารถเปลี่ยนเป็น LED ได้เลยกันชนด้านล่างนะพ่นสีดำมาเลย คุมโทนดำมาเลยนะครับคันนี้ ผมขออนุญาตเปิดไฟรีวิวนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยได้ใส่ไฟชุดแต่งมาด้วย ไฟนี้ก็มีปุ่มเปิดปิดในรถนะครับ ก็สวยงามเลยไฟตัวนี้ไม่ได้สว่างแสบตาอะไรนะ ก็ใช้ได้ปกติเลย มาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะครับ เป็นซุ้มล้อ Raptor เราก็ยกมาเป็น 2 นิ้ว ใส่ปีกนกของออปชั่นนะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย มาพร้อมยางเนี่ยขอบ 20 นะ เป็น d e c e n t Tire All Terrain AT นะครับล้อก็ ก้านวายเนี่ยแบบเนี้ยหล่อมากๆเลยมีให้เลือกหลายแบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Oasis A Vampire หรือว่า Galaxy นะมีให้เลือกเยอะมากๆเลย หรือว่าจะใส่เป็นเวกก็ได้นะครับ มีให้เลือกเหมือนกันเวกเอกอนมีหมดเลย หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ยกมา 2 นิ้วหน้าหลังเลยนะ ก็เวลายก 2 นิ้วเนี่ยผมแนะนำเปลี่ยนตรงนี้ด้วยปีกนกกับลูกหมากกันโคลงนะครับ เพราะว่าจะได้เพิ่มอายุการใช้งานถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยปีกนกได้เอียงแน่ๆ บอกได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยตัวนี้ใส่มาเป็น roll bar ไม่ใช่ roll bar ราวหลังคาตัวนี้จะแปะกาวไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้เจาะไปกับตัวรถ ตัวนี้ก็มาเป็นสีดำเลย หรือว่าจะใส่ของแท้ก็ได้นะ ของแท้ก็คือของตัว Wildtrak เนี่ยเอามาเจาะได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ roll bar ปลายปืน Outlander มีไฟเบรกไฟถอยให้เรียบร้อยเป็นรูปแบบปลายปืนคู่นะครับหล่อๆเลยพร้อมสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED รูปแบบนี้เลยพร้อมครอบไฟท้าย แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยครอบเว้าโลโก้ไปเลย FORD นะครับ ตัวนี้ก็ทำสีมาเป็นตัวหนังสือสีดำเงานะ พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านให้ตัดกับตัวรถเลย ไฟท้ายหล่อๆแบบ Full LED นะครับ แล้วก็ด้านหลังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนอกจากนี้นะ ประมาณนี้เลย หล่อๆแบบนี้นะครับ 799,000 บาท ไม่รวมชุดแต่งนะ ผมย้ำอีกทีหนึ่ง หรือว่าจะเอาพิเศษฟรีชุดแต่งรอบคันได้เลยนะครับ มีใส่ครอบที่จับให้เรียบร้อย ใส่ได้ทั้งหมดนะครับ ชุด Raptor ชุด Victor นะสำหรับตัว Ranger เนี่ยมีให้เลือกหลายแบรนด์เลย แต่ใส่ชุด Raptor เนี่ยสวยที่สุดนะสำหรับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ราคาพิเศษย้ำอีกทีนึง XLS 799 ราคาพิเศษนี้เลยปกติเนี่ย 924,000 บาทเลยนะแล้วก็สำหรับตัว XLS Extra นะ Extra Pack ก็ที่มาใหม่เนี่ยเพิ่มอีก 10,000 บาท ก็ถ้าจะเป็นราคาพิเศษก็จะเพียง 89,000 บาทนะ แต่ผมว่าคุ้มคุ้มกว่าก็คือว่าตัวเดิมเนี่ย เรามาใส่ roll bar เพิ่ม แล้วก็แต่งเพิ่มเนี่ยจะคุ้มกว่าตัว Extra Pack แน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลย มีสีให้เลือกนะ สีดำ สีขาว สีเทาดำแบบนี้ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน พี่ๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดขวาล่างนะครับ โทรเข้ามาติดต่อซื้อขายกันได้เลย ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมรีวิวรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ